ไอดีโอมไม่ใช่เหรอไอดีโอมนะพี่ว่าไอดีโอมนะ ไอดีอาจจะใช่แต่คนเล่นอาจจะไม่ใช่นี่เหรอเฮ้ยไม่แน่ว่ะ เออ ยังไล่ไล่จะฆ่าเปมาอีกสิบปีค่อยมาตีใหม่นะ
Bye, have a great time.
ของจริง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  <laughs> เออจริงจริง เอาล่ะทุกคนผมปลอดภัยละแต่เพื่อนที่เหลือก็ไม่แน่นะ แมวเนี่ยเอ้ยชูชูชูเชี่ยอยู่แมวอยู่นี่แมวอยู่นี่แมวอยู่นี่เฮ้ยสิบปีค่อยมาตีกันใหม่สิบปีค่อยมาตีกันใหม่เอ้ยของจริงว่ะเรานี่มันเก่งใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god อาร์ตจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่ถามจริง โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เยี่ยม จริงๆ
A mouse has been
โอ้ my god เหลือจะเชื่อ
A mouse has been tied to a rocket.
ไม่หรอกมั้งนานแล้วอาถรรพ์หายไปหมดแล้ว ไออาร์ตเหมือนกันไออาร์ตก็เก่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่แมวไล่กูโอ้ my god โอ้ my god อัลฟาอัลฟาเอ้ยเออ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  ไม่นะเออเออ คิดว่ามัดได้เหรอคิดว่ามัดได้เหรอคิดว่ายอมเหรอคิดว่ายอมเหรอฮะฮะฮะโอ้โอ้ โอ้ โอ้
A mouse has been tied to a rocket.
นี่ไง จอย แย่ละแย่ละไอโอมมันไล่ยาวเลยโอ้พี่ขอโทษ
A mouse has been tied to a rocket.
โอ้พี่ขอโทษ ไอพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่เล่นท่าเยอะไปหน่อยพี่ขอโทษ พี่ขอโทษ เฮ้ยเออเฮ้ยเออเรียบร้อย
A mouse has been rescued.
ไอ
A mouse has been
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ สาย โอ้โห กล่องชก
A mouse has been tied to a rocket.
ไม่เคยมีบทเรียนเลยสินะเจ้าเนี่ย
A mouse has been rescued.
เออ เฮ้ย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 เข้ามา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  เข้ามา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 เออสวยสวยสวยคิดว่าทันเหรอคิดว่าทันเหรอคิดว่าทันเหรอโอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ยอโอ้ยอสวย
Bye, have a great time.
เฮ้ย ทำไมมันมีมาเรื่อยๆเลยวะมันมีมาเหมือนรู้อ่ะจริงๆนะ เอาละพี่เองพี่เองพี่เอง เฮ้ย เออไหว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  วนได้ครับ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 เออวนได้ครับเออ เออเออเออ เอา my god Oh my god โอ้ยโอ้ยเยอะอะไรวะ มันเขียนไปว่าไม่พบห้องเลขผิดครับเลขผิดเลขผิด เฮ้ย เฮ้ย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 ซูซิโร่ตีเฟรมอ่ะสิบปี เคสมันแขนยาวขนาดนั้นเลยเหรอวะถามจริง บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วเร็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 ว อืมไม่รอดหรอกทูซิโร่ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกว้า เออโอ้ยชี้โอ้ my god โอ้ my god ถอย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 ด่วน retreat โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อืม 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 เฮ้ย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 เอาเรื่องโอ้ my god โอ้เอาเรื่องจัดเลยเอาเรื่องจัดเลยเอาเรื่องจัดเลย want to say but yeah that's it เรียบร้อยบ๊ายบายเฮ้ยเฮ้ยเออ โอ้โอ้ขอโทษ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 โอ้ขอโทษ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  ไม่ เฮ้ยเติมเลยก่อน เงี้ย ของจริงของจริงเอ้ยกล่องชกโอ้ชุบชุบ ชุบชุบชุบ ชุบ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 อ้า อ้าอ้า นี่นี่รับรับนี่ไป
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
โอ้ my god โอ้ my god ทูซิโร่ทำได้ไงโอ้ my god ไอ้ยี่ timing ผมมาชนะแน่
A mouse has been caught.
เฮ้ยเออเฮ้ย What the fuck What the fuck Oh my god โอ้ทูซิโร่แม่ง calculated ไว้แล้ว
A mouse has been caught.
Oh my god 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 ไม่นะไม่นะ bye bye โอ้ bye bye เออจริงจริงเฮ้ยเฮ้ boy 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 สวยสวยสวยโอ้ยดีใจได้แกงทูซิโร่สักครั้งในชีวิต เฮ้ยจูแบบ
A wedge of cheese has been pushed through.
pro player จูแบบ pro player จูแบบ pro player อาจารย์บ๊ายบายโอ้ what the fuck oh my god oh my god เฮ้ยเฮ้ยอาร์ตอาร์ตอาร์ตช่วยไปด้วยอาร์ตช่วยไปด้วยเฮ้ย oh my god อาร์ตอาร์ตอาร์ตยิงยิงอาร์ตยิงอาร์ตเออเออเอออาร์ตยิงอาร์ตยังยัง โอ้ยอาจขอบใจมากมากเลย
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
ดีบินแทนพี่ไปเลยดีมาก มาสิมาสิมาสิ มาสิ มาสิเฮ้ยเออบอกลาหรือยังดิงโก้ไอ้เอ้ยไม่ตายว่ะ what the fuck ไอ้แค่ดิงโก้ไม่ตายว่ะโอ้ my god สิบสาม เฮ้ยไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวโยนนี้ทิ้งก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ย เชี่ยยังกะอิลูเมะโอ้โอ้ my god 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 สวยใจเฮ้ยแม่งมองไม่
A mouse has been tied to a rocket.
เออโอ้ ถามจริงถามจริงถามจริงเออดิงโก้ถามจริงมันมีตัวการันอะแต่พอพิมพ์แล้วแบบคนอ่านก็อ่านอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเออแบบ get feel อยู่ get feel อยู่เออ เออจุกจุกแบบจุกแบบหลับตาจุกเอ้ยคุณคิดไม่ตายหรอกคุณคิดเก่ง แหมคิดถึงจังเลยอาคมนี้ไม่ได้ใช้นาน เฮ้ยคุณคิดนอกเหรอแย่ละ เฮ้คุณคิดนี่เลยผมเล่นเองผมเล่นเอง โอ้ยโอ้ยเซียววีเลยเซียววีเลยโอ้ my god โอ้ย โอ้ my god คุณคิดเส้นเลยคุณคิดเส้นเลย เฮ้ยชีตโอ้ my god ชีตไอ้แมวโดนสไปโยนโอ้ my god โอ้ my god คุณคิด ยำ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 โอ้ยพระเจ้าเข้าข้างเราแล้วทุกคนห้องกัปตันห้อง
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ